วันนี้ก็ไปได้มะพร้าวในสวนมาจ้า ลูกไม่ลูกก็ไม่โตจ้าเพื่อนๆลูกเล็กๆจ้ะ ไม่ค่อยแก่ด้วยจ้ะ มะพร้าวช่วงนี้ก็หายาก มะพร้าวในสวนก็จะถูกกว่ามะพร้าวตามโรงนะคะถ้าตามโรงอ่ะเขาจะกิน ราคาโรแรงมากเลยจ้ะถ้าตามโรงลูกละสามสิบ สี่สิบ อันนี้มะพร้าวในสวน ขาประจำจ้ะแต่ว่าไม่มีแล้วขาประจำก็มะพร้าวก็จะตายหมดแล้วจ้า ไปสอยมา คุณพ่อบ้านไปสอยมาจ้าแดดก็แดดร้อนก็ร้อน ก็จะเป็นลมเลยจ้ะวันนี้ร้อนมากช่วงนี้ อันนี้ก็ขูดทำขนมถ้วยไม่ได้นะจ๊ะต้องทำวุ้น มะพร้าวขาวๆแบบนี้ก็ทำวุ้นกะทิอย่างเดียวจ้ะ ทำวุ้น ถ้าเราทำขนมถ้วยนะก็หน้าเขาก็จะไม่แตกมันจ้ะไม่ค่อยแตกมันเท่าไหร่เพราะว่า มะพร้าวไม่แก่ อันนี้ก็มะพร้าวที่เราปอกเสร็จนะคะเราก็จะไปทำวุ้นกะทิจ้ะ ทำวุ้นกะทิพรุ่งนี้เราใช้เยอะอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเราทำวุ้นสอง เราทำวุ้น วันละแปดสิบกว่ากล่อง จะให้ถึงร้อยก็ไม่ถึงจ้ะเพราะว่า วุ้นห่อหนึ่งก็ใช้ได้แค่ก็จะทำได้แค่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกล่องจ้ะ สี่สิบนิดๆถ้าสองห่อก็ แปดสิบ อันนี้ปอกเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะเพราะว่า ก็จะมาเอาเปลือกแดงๆตรงนี้ออกเลยจ้ะเนี่ย เวลาเราทำวุ้นกะทิของเราก็จะได้ขาวๆ ก็จะปาดปอกอันนี้ออกอันสีแดงๆ ทำวุ้นจ้ามีวุ้นกะทิด้วยนะ วุ้นกะทิเราก็มะพร้าวสดๆเราไม่ใช้มะพร้าวกล่องนะจ๊ะ คือถ้าไม่มีมะพร้าว เราก็ว่าจะเลิกขายนะจ๊ะเลิกขายขนมเราจะไม่ทำเราจะไม่ใช้กะทิกล่องจ้ะ เพราะว่ากลัวเสียลูกค้าเพราะว่าลูกค้าที่นี่เขาไม่ชินมะพร้าวกล่องนะจ๊ะเขาชินมะพร้าวสดๆโอ้ยแมงวันไงจะแม่นหลายหนาห่อนพี่น้อง หนาห่อนแมงวันหลายจ้า อืม ทุเทียกับบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยหนา หนาวหนาอันนี้กับบ่มีดอกอันนี้กับแมงวันหลายเป็นน้ำหนาเนาะจ้ะหนาห่อนกับแมงวันหลายจ้ะ ขณะนี้เวลาสี่โมงเย็นกว่าๆนะจ๊ะเกือบห้าโมง เวียกงานการสั่งก็บ่แล้วง่ายดอกจ้ะพี่น้องกสิมาปอก บักเผาไว้ขูด ไว้ขูดเฮ็ดขนมต่อจ้ะพี่น้องเฮ็ดขนมมื้ออื่นจ้า บ่แล้วง่ายดอกจ้า ก็ ประมาณบักพร้าวนี่ก็ประมาณหน่วยสิบบาทนะจ๊ะสิบบาท บางบ้านก็ไม่ถึง บางบ้านก็ เจ็ดบาทแปดบาทอะไรเงี้ยจ้ะในสวนเนาะเพราะว่าเราไปสอยเอง นี่จะลงมะพร้าวเล็กๆของเรา ใช้ทุกวันก็หมดทุกวันจ้ะพี่น้องก็หาไปเรื่อยๆจ้ะก็พอได้ ถ้าเราหาก็มีก็เรามีขาประจำจ้ะสวนประจำของเรา ถ้าไม่มีเราก็ไปซื้อที่โรงใหญ่ คุณพ่อบ้านของเราก็กำลังปอกมะพร้าวนะจ๊ะอุ้ยมือคือดำเนี่ย <laughs> มือดำๆน่ะ ต้องใช้มะนาวถูจ้ะ
มะนาวถูจ้ะ
ใช้มะนาวถู ถ้าใช้ซันไลต์ก็ไม่ออก
ขาวจั๊วะเลย
ต้องใช้มะนาวล้างอย่างเดียวจ้ะ มือดำมาก <laughs> อันนี้ปอกอย่างนี้แหละจ้าทุกวันเนี่ยกะลาเราก็จะไปทำเป็นเชื้อไฟนะจ๊ะ เราไม่ทิ้งจ้ะ จะไปตากแดดทำเป็นเชื้อไฟ นึ่งขนมต่อไป เพราะว่าฟืนมันหายากจ้ะ จะใช้แก๊สก็ไม่ไหว แก๊สก็แพง ปอกปอกไปจ้ากว่าจะเสร็จ ปอกไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ